เอาเลยเนาะ น้องเนยเดี๋ยวพี่สัมภาษณ์หนูแล้วหนูมองกล้องนะลูกนะอ่ะหนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ น้องเนยรู้สึกดีใจไหมคะวันนี้
น้องเนยทางนี้น้องเนยน้องเนยทางนี้ทางนี้ น้องเนยทางนี้ทางนี้ทางนี้
เดี๋ยวฟังพี่เนาะ น้องเนยรู้สึกดีใจไหมคะวันนี้ ดีใจมากไหมคะ วันนี้ใส่ชุดอะไรมาคะ เอออ่ะโชว์โชว์
เอาหมุนทางนี้ลูก
อ่ะทางนี้ทางนี้ทางนี้หนูมาหมุนทางนี้หน่อย
โอ้
อันนี้เป็นธีมความรักเหรอลูก
นี่มัน love
วันนี้มาเต้นกี่เพลงคะ น้องเนยวันนี้เต้นกี่เพลงวันนี้มาเต้นกี่เพลง สอง มาเต้นกับพี่ปามี่จริงไหมคะ ชอบพี่ปามี่ไหมคะ แล้วปีใหม่หนูไปเที่ยวไหนคะปีใหม่ นอน หนูไปจีนมาเป็นไงบ้างลูก มาก เออสุดยอดแล้วแฟนๆเขากอดหนูเยอะไหม หนูจะร้องเพลงกับพี่ปามี่หนูโชว์ท่าพี่ปามี่หน่อยได้ไหม โชว์หน่อยอ่ะโชว์หน่อยอ่ะ ดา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  ดา อ่ะมีเนยอวยพรแฟนๆหน่อยค่ะแบบว่าให้แม่แม่พี่ๆมีความสุข สวัสดีค่ะ ขอให้ ทุกคนมีความสุขมากๆเยอะๆ มีเงินเยอะๆแข็งแรงรวยๆนอน แล้วปีหน้าหมีเนยมีเพลงไหมลูกมีเพลงไหม บอกไม่ได้ อ่ะ ฝากบ๊ายบายแฟนๆหน่อยค่ะหนึ่งสองสาม
Love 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 เอาพี่แจ็คไปไหนล่ะ
ก็อยู่ฝั่งโน้น
ขาใหม่ ขาใหม่
น้องเนยพี่หนุ่มมาไม่ทันเต้นเต้นพี่ปามี่ให้ดูอีกรอบได้ไหมคะดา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 มดาดามดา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  ดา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  เก่งมาก เป็นเด็กดีนะลูกเนาะ สวัสดีปีใหม่นะคะ
โรงเรียนเปิดวันไหนเนยโรงเรียนเปิดวันไหน ยังไม่รู้เอาคิดก่อนจำไม่ได้ จำไม่ได้ ปีที่ผ่านมาเป็นไงบ้างเนย
นับแล้ว
รับแล้วแล้ว
นับแล้ว
โอ้ ปีที่แล้วงานเยอะไหม เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม แล้วรวยไหมรวยไหม
รวยไหม
ไม่รวยด้วย ตังไปไหนเอาตังไปไว้ไหนเร็วตังไปไว้ไหนลูกเขาอยู่ในพง
น้องเนยน้องเนยพี่อาโปคิดถึงน้องเนยมากเลยอ่ะ เขาบอกเขาคอมเมนต์หาตลอดเลย
เออ
อยากเจอพี่อาโปไหมคะ
อยากเจออยากเจอ
อ่ะเอาเป็นว่า bye bye แล้วจ้าเย้
ไปเตรียมตัวเนาะ
เนยถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนโอเค
น้องเนยน่ารัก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 
ทางนี้หน่อยทางนี้หน่อย
ค่ะไปน้องเนย